ไปละ ขึ้นไป ขึ้นไปงัด อันนี้ยออยู่กับที่ ขึ้นไปงัด แล้วให้ยอขึ้น
เหมือนน้ำหนักเอออะไรเขาเรียกตรงเต็งครับ
อืมมันน้ำหนักใช้น้ำหนักอันนี้ยก ยกยอตัวนี้ขึ้นมา
รถนั่นนะ มาเร็วมาเร็ว
ดูมาแล้วตัวมาแล้ว
ยอนี่ชาวบ้านเรียกว่า
โอ้ยาว เป็นข่าวไว้มือ
เท้าพันตา
เออไปดูปลาในวง ปลาอะไรอะไรไม่รู้ ปลาไม่รู้ปลาอะไร